สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลงแปลงผักกันหลังจากที่ทำไม่นานและได้ลง มาเริ่มลงกันเลย
หยอดเมล็ด
หยอดเมล็ด
วันนี้เราเริ่มหยอดเมล็ด แบ่งทั้งหมดมี8 หลุม
4 8
8ร่อง
2 4 6 8 16 16ร่อง มี16ร่อง
โอเค ฝนกำลังจะตกพอดี
น่าจะ งาม น่าจะงอกงามแต่ทุกเม็ดเม็ดเม็ดเหลือง เผื่อจะโต ไว้ถุงนึง แต่เอามาแซมไว้
นี่นะ นี่มา2 อัน
อันนี้กำลังไอ้แปลงนี้กวางตุ้ง แปลงนี้รวมๆกัน
นี่เป็นสวนชั่วคราวเราเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เราทำเป็นชั่วคราวนะ โอเค
อยากเป็นเกษตร
ฮะ
อยากเป็นเกษตร
โอเค ต้องทดลองทำก่อน ในที่เล็กๆก่อน
ว่า
ว้าว
นี่
ว้าว ไหนไหนไหนชี้
นี่
นี่ โอ้ ขึ้นมาแล้ว นี่ นี่ ขึ้นมา ไหนวะ นี่ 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 หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้น โอ้โห เดี๋ยวจะมาดูพัฒนาการและการเจริญเติบโตของผักของเรานี่อีก นี่เขียวๆมาแล้ว เขียวๆมาแล้ว ยะ นี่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  นี่นี่นี่ ผลิตภัณฑ์เล็กน้อย ผลิตภัณฑ์เล็กน้อยของเรา อันนี้แปลงที่หนึ่ง นะ มาดูแปลงที่สองไหนเอ่ย ไหนไหนไหน แปลงที่สองมีต้นเดียวเหรอ
ใช่นู่นนู่นนู่นเห็นมุมไหมต้นมุมอ่ะเห็นมุมไหม
ไหนไหนไหน โอ้ยนี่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 มันเล็กมากๆ ไหนนะ
เห็นไหม
ชี้ใกล้ๆหน่อยดิ ป้าชี้หน่อย โอ้โห แทบไม่เห็น โอเค เนี่ยป๋า
ไม่ใช่ข้างๆไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่
ข้างๆไม่น่าใช่
มีสองต้น แปลงนี้สองต้น โอ้โห แปลงนู้นเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวมาดูรอดูอีกสักวันสองวันได้จะเห็นแล้วว่าจะเป็นยังไง
แปลงนู้นแปลงนู้น
นี่วันนี้จะมาดูแปลงผักความคืบหน้าจากวันนั้นผ่านไป2 วันใช่ไหม ประมาณ2 วันใช่ไหม โอเคมาดูกัน
อืม
โอ้นู่นไล่มาเลยต้นที่หนึ่งตรงนี้อ่ะต้นที่สอง
อันนี้ไม่รู้ว่า
นี่อันนี้ก็มีนะเขียวๆเนี่ยใช่ไหม
นี่ ต้องรอดูว่าใช่หรือเปล่าเพราะว่ามันมีแนวมาเขียน
แล้วก็อันนี้ แล้วก็ต้นเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยไม่แน่ใจตอนที่เราสะบัดสะบัดอาจจะแบบ
อืม อืมไม่รู้
แล้วก็มานี่
อันนี้ไม่ใช่นะ
นี่ ก็เขียวๆนี่ไงไหนอะชี้ดิ
เนี่ย
เขียวๆแล้วตรงนู้นนะตรงนู้นไม่ขึ้นเนาะ
อืมไม่เห็นขึ้น
นี่แล้วก็ตรงนี้
นี่อันนี้เป็นจุกอยู่นี่
มองไม่ถึง ต้องไปทางโน้นต้องไปฝั่งโน้น
นี่
ตืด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 นี่โอเค
เห็นไหม
โอเค
อืมนี่
แล้วนี่สองต้น
อืม
สองต้นนี่และอันนี้อะไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
โอเค
อันเนี้ย อันเนี้ยถ้าขึ้นมาเป็นต้นสีแดงนะเนี่ย
โอเค นี่
แต่อันนี้ไม่ขึ้น
เดี๋ยวค่อยเราค่อยมาหยอดซ่อมเอา
อืม
เดี๋ยวค่อยต้องเอามาหยอดซ่อมแช่เลยแช่หยอดซ่อมเอามาดูแปลงที่สอง
อืม
แปลงที่สองไอ้ต้นนี้น่าจะเป็นไอ้นี่นะมะขาม
ไม่รู้มายังไง
นู่นอันนู้นอันนู้นโอเค
อืมเดี๋ยวต้องมาดู
นี่แล้วก็อันนี้ นี่แล้วก็อันนี้
ผักกาดนะอันนี้
อันเนี้ยป้าช่วงที่น่าจะแบบเหมือนดีดดีดอ่ะมันกระเด็นน่ะ
อืม
นี่แล้วก็ต้นนี้คือ
นี่ เออนี่
นี่เห็นในดูต้องดูอย่างนี้ยังเล็กอยู่
อืม
นี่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 ใบเขียวนี่ป้าชี้นี่ตรงหินนี่นี่
นี่เหรอ
นี่แหละแล้วก็ต้นนี้แล้วก็นี่มีสองต้น
นี่ อืมใช่นี่ครับ
สองต้นนู่น
อืม
โอเค นี่แล้วก็นี่ใบเขียวนี่นี่ต
จุดจุด
รงก้อนหินนี่ แล้วก็ตรงนี้โอเค นี่ตรงนี้อะป้างอกๆอยู่เนี่ยคืออะไรอะ
นี่อ่ะกำลังงอกเลยไม่รู้ต้องรอดูเขา
ต้องรอดู
กับ
แต่ถ้ายังไม่
ไม่โตก็ดูไม่รู้
ไม่โตก็ยังดูไม่ออกอะแต่เดี๋ยวอาจจะต้องมาหยอดซ่อมอะต้องป้าต้องแช่เลย
อือฮึ
แช่เม็ดแล้วก็มาหยอดซ่อมเอาว่า
ตรงไหนที่ไม่ขึ้น
เนี่ยมัน อยู่ตรงริมริมนี่ด้วยริมริมเนี่ยไม่แน่ใจเพราะอาจหนึ่งตอนที่
เวลารดน้ำกระเด็นอะไร
ตอนรดน้ำกระเด็นหรือไม่ก็อีตอนที่เรา
หยอดเมล็ด
หยอดเมล็ด เราดีดไงเพราะว่ามันเล็กมากไง
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
โอเค
เป็นน่าจะยาก
ตึง นี่คนปลูก
ปลูก
โอเคแค่นี้ก่อน